สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบอม HP Automax อีกแล้วนะครับ วันนี้พบกับอีกหนึ่งแนวทางนะครับ กับรถกระแสมาแรงนะตอนนี้เลยนะครับ ผมกับเจ้า Jazz GK 2022 สีใหม่สีเทาโซนิคนะครับผมกับเซ็ตโปรโมชั่นล้อยางโช้คพร้อมจัดทรงหล่อๆนะครับ ที่ HPautomax นะครับ จบเนียนคุณภาพมาตรฐานแน่นอนครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่า รถคันนี้จัดทรงประมาณไหน มีอะไรกันบ้างนะครับ ในเซ็ตโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ในส่วนของโช้ควันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็น Silver Neo Max 1 นะครับผมโช้คสตัดนะครับ ตรงรุ่นสไลด์กระบอกนะครับ ปรับหนืด30 ระดับนะครับผม นะครับ เป็นระบบ monotube นะครับผม นะครับ ประกันให้ 24 เดือนยาวๆกันเลยนะครับสำหรับเจ้า Silver Neo Max 1 นะครับ หลังจากหมดประกันไปแล้วอะไหล่ service มีทุกชิ้นนะครับ มาที่เราสำหรับโช้คตัวนี้จบเนียนแน่นอนครับผม นะครับ ในส่วนของตัวล้อนะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็น CE 28 นะครับ สีปีใหม่นะครับ สีเข้มนะครับ วันนี้เลือกเป็นงาน Pro Max นะครับผมสัดส่วนสวยนะครับ ผมสีสวยนะครับ งาน Pro Max เป็นงานแบรนด์ไทยคุณภาพนะครับ ผลิตไทยแท้นะครับ มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง ดังนั้นนะครับ เลือกแบรนด์ Pro Max นะครับผม รับประกันนะครับ เนียนแล้วก็คุณภาพแข็งแรงแน่นอนครับผมในส่วนของยางนะครับ ผมลูกค้าเลือกเป็น Landsail RS 009 นะครับยางไทยอีกแบรนด์หนึ่งที่สวยๆนะครับ ผมสเปค 195 50 R15 นะครับผม นะครับสำหรับเจ้า Jazz GK นะครับปี 2022 สีเทาโซนิคนะครับกระแส กำลังมานะครับ ผมมาที่เราเรารับจบให้นะครับ ผมสังเกตว่ารถลูกค้ามาจัดเซ็ตโปรโมชั่นล้อยางโช้คที่เรามากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมถึงลูกค้าถึงเลือกเรานะครับ นะครับอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ลูกค้าเลือกเรานะครับ คือเจ้า Stud Silver Neo Max 1 นะครับ เรา การันตีว่าเราติดตั้งด้วยความชำนาญนะครับ แล้วก็รับจบนะครับสำหรับ Jazz GK กับ Silver Neo Max 1 นะครับ ติดตั้งโช้คสตัดไปที่เรานะครับ ทะลุ 1,000 คันแน่นอนครับ จบเนียนแน่นอนครับ ท่านจะได้ศักยภาพของโช้คออกไปเต็มที่แน่นอนครับ เราติดตั้งปรับเซตนะครับ ด้วยช่างผู้มีความชำนาญนะครับ แล้วก็ เราค่อนข้าง ชำนาญแล้วก็เก่งกับเรื่อง Jazz GK ใน ที่ใส่ Silver Neo Max 1 นะครับ ดังนั้นมาที่เราไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เราใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ นะครับส่วนรถคันนี้นะครับเป็นรถลูกค้านะครับอยู่นครสวรรค์นะครับติดตามเพจมานานนะครับมั่นใจนะครับให้ร้าน HPautomax นะครับ รับใช้นะครับขอบพระคุณมากนะครับที่มาใช้บริการที่ HPautomax นะครับจากนครสวรรค์นะครับ ในเซตโปรโมชั่นนะครับเราบริการถอดใส่ถ่วงให้ฟรีๆนะครับผมในเซตโปรก็จะมีของแถมก็จะมีน็อตล้อจุบลมแล้วก็ปลอกกันสั่นนะครับแถมให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อยางนะครับบริการหลังการขายนะครับสลับยางถ่วงล้อฟรีลมไนโตรเจนตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับหลังจาก ออกจากร้านไปแล้วนะครับจนกว่ายางจะหมดอายุกันเลยนะครับเราบริการสลับยางถ่วงล้อฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับ เราใส่ใจทุกรายละเอียดแน่นอนครับมาที่เรานะครับ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ลูกค้าเลือกเรานะครับก็คือเราค่อนข้างใส่ใจพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างรถลูกค้าเข้ามานะครับเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางอะไรเงี้ยครับเราทำการพ่นสีดุมนะครับเก็บรอยสนิมให้นะครับผมเป็นสีดำนะครับผมให้ดูเรียบร้อยแล้วก็สวยงามนะครับเวลาเปลี่ยนล้อใหม่นะครับ ในส่วนของ Silver Neo Max 1 ใน Jazz GK นะครับเรากล้าการันตีนะครับผลงานเราทะลุ 1,000 คันแน่นอนครับ ท่านใส่ Silver Neo Max 1 ไปนะครับ feeling จบเนียนๆแน่นอนครับในส่วนของโช้คสตัดนะครับผมจะเน้นย้ำตลอดนะครับว่า เลือกที่มันเหมาะสมกับการใช้งานของเรานะครับ2เลือกที่มันอยู่ในงบประมาณของเราที่เราตั้งไว้นะครับ Silver Neo Max 1 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่สามารถตอบโจทย์ของท่านได้นะครับในราคาในงบประมาณที่ท่านกำหนดมาไม่เกิน 20,000 นะครับผมว่า Silver Neo Max 1 เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่สามารถตอบโจทย์ท่านได้นะครับ ในส่วนของโช้คสตัดนะครับมีหลายๆแบรนด์ก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันไปนะครับดังนั้นเลือกที่เหมาะกับเราในการใช้งานแล้วก็งบประมาณของเรานะครับ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญเลยนะครับที่ลูกค้าเลือกและใช้บริการและไว้ใจให้ HPautomax รับใช้นะครับผม นะครับร้านเรานะครับบริการจบนะครับในครั้งเดียวนะครับลูกค้ามาติดตั้งโช้คสตัดจัดเซ็ตโปรโมชั่นล้อยางโช้คอย่างเงี้ยครับผมเรามีเครื่องตั้งศูนย์ไว้บริการนะครับผมเครื่องตั้งศูนย์ของเราเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานนะครับเป็นลิฟต์แบบฝังพื้นนะครับผมดังนั้นรถเตี้ยๆขึ้นสบายนะครับ ผมมาที่เรานะครับเราดูแลให้ตลอดนะครับผม นะครับเราบริการนะครับติดตั้งปรับเซ็ตจบเรียบร้อยนะครับก็ขึ้นเครื่องตั้งศูนย์นะครับผม นะครับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์จับล้อนะครับของเราเลือกใช้เป็นแบบจับยางนะครับเพื่อลดอาการความเสียหายที่จะเกิดกับล้อแม็กใหม่ๆของท่านนะครับบางทีเป็นตัวจิกล้อนะครับอาจทำให้ล้อแม็กเป็นรอยได้นะครับดังนั้นตัวเซ็นเซอร์ที่เราเลือกใช้จะเป็นเซ็นเซอร์แบบจับยางนะครับผมดังนั้นท่านออกไปนะครับได้ ล้อใหม่ๆกิ๊บๆไร้รอยไร้ตำหนิแน่นอนครับผมนะครับ ในส่วนของช่างตั้งศูนย์ของเรานะครับเป็นช่างที่มีความชำนาญในการตั้งศูนย์มากกว่า10ปีนะครับทำงานเกี่ยวกับการตั้งศูนย์มามากกว่า10ปีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับรถที่โหลดจัดทรงนะครับทางร้านเรานะครับผมค่อนข้างมีความชำนาญนะครับ ในการปรับเซตตั้งค่าศูนย์รถนะครับการตั้งค่า toe ค่า camber ต่างๆนะครับดังนั้นถ้าเราเซตโช้คดีแค่ไหนแต่ศูนย์รถเราไม่ได้นะครับก็จะทำให้การขับขี่ของเรา ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเช่นพวงมาลัยไวพวงมาลัยเอียงกินซ้ายกินขวาอย่างเงี้ยนะครับผมมาที่เรานะครับเราการันตีนะครับว่าท่านได้ feeling โช้คที่ดีแล้วก็ศูนย์รถที่เนียนๆกลับไปแน่นอนครับ นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากการติดตั้งปรับเซตตั้งศูนย์จัดทรงเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับก็ส่งงานกันได้นะครับสำหรับเจ้า Jazz GK นะครับผมสีเทาโซนิกปี 2022 นะครับสีใหม่กำลังมาแรงนะตอนนี้เลยนะครับกับอีกหนึ่งแนวทางนะครับผม รถคันนี้นะครับพี่เจ้าของรถนะครับออกมาให้แฟนพี่ผู้หญิงใช้นะครับผมโหลดจัดทรงเน้นๆพอสวยพอประมาณนะครับไม่เตี้ยมากแล้วก็ไม่ดูโย่งจนเกินไปนะครับ ผมคันนี้นะครับจัดทรงอยู่ที่หน้า 52 เซนหลัง 53 เซนนะครับผมตัวโช้คสตัดในการจัดทรงนะครับใช้ตัว Silver Neo Max 1 นะครับผมตัวล้อเป็น CE8 นะครับงานโปรงแม็กนะครับผม 15 กว้าง 7 Offset 35 นะครับ ตัวยางนะครับเลือกเป็น Landsail RS 009 นะครับสเปค 195 50 R15 นะครับจัดทรงเน้นใช้งานพอสวยนะครับผม ความสูงอยู่ที่หน้า 52 เซนติเมตรหลัง 53 เซนติเมตรนะครับวัดจากขอบ ล้อด้านล่างถึงซุ้มด้านบนนะครับผม นะครับทรง 52 53 เป็นทรงที่ใช้งานง่ายแล้วก็ทรงรถยังสวยอยู่นะครับไม่ได้ดูเตี้ยจนเกินไปนะครับยังใช้งานสบายๆนะครับอย่างรถคันนี้ก็เป็นรถที่พี่ผู้หญิงใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็ขับสบายๆไม่ต้องขู่ใต้ท้องมากนะครับผม นะครับกับอีกหนึ่งแนวทางนะครับกับเจ้า Jazz GK สีเทาโซนิกนะครับฝากร้าน HPautomax นะครับผมไว้ดูแล ท่านนะครับสำหรับรถป้ายแดงออกมาจากศูนย์ใหม่ๆนะครับผม นะครับเราพร้อมจบให้ท่านในเซตโปรโมชั่นนะครับผมจากเซตโปรโมชั่นชุดนี้นะครับตามรูปคันนี้จบกับคันนี้นะครับอยู่ที่ 30,000 ต้นๆนะครับผมยังไม่หักล้อเทิร์นนะครับหักล้อเทิร์นก็หักรถเป็นส่วนต่างไปอีกนะครับผมกับเจ้า Jazz GK สีเทาโซนิกนะครับท่านใดที่กำลังรอรับรถอยู่นะครับหรือใช้ Jazz GK ไม่ว่าจะเป็น gen ไหนก็ตามสีไหนก็ตามนะครับอยากได้แนวทางหล่อๆจบแบบเนียนๆมีคุณภาพมีมาตรฐานในราคาที่เหมาะสมนะครับสมเหตุสมผลบริการหลังการขายดีๆนะครับผม นะครับสามารถติดต่อสอบถามมาทาง LINE ID นะครับผมแฟนเพจ Facebook HPautomax นะครับหรือทางเบอร์โทรนะครับหรือเม้น ถามมาในช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับผมยินดีให้คำตอบนะครับผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับแล้วก็ยินดีแนะนำนะครับไม่ว่าจะซื้อที่เราหรือไม่ซื้อที่เรานะครับอะไรที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบอะไรที่ผมแนะนำได้ผมก็จะแนะนำนะครับ เราพยายามเลือกสิ่งที่ลูกค้าคุ้มค่าที่สุดให้ลูกค้านะครับผมมาที่ร้านเราบริการนะครับจบครบทุกวงจรนะครับผมนะครับ ปรับเซตติดตั้งตั้งศูนย์ให้จบๆนะครับท่านไม่ต้องวิ่งไปวิ่งหลายๆที่นะครับมาที่เดียวจบแน่นอนครับ แล้วก็เราค่อนข้างมีความชำนาญนะครับดังนั้นนะครับมาที่เรา1ได้ราคาที่เหมาะสมนะครับ2ท่านได้สินค้าที่มีคุณภาพ3ท่านได้บริการที่ดีนะครับแล้วก็ตอบโจทย์กับสิ่งที่ท่านต้องการได้แน่นอนนะครับฝากร้าน HPautomax ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ